อยู่เงียบๆวันละสามนาที เราอยู่ท่ามกลางลูกเสมอ พักสักครู่ หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ ตระหนักรู้ว่า ลมหายใจเข้าคือความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ลมหายใจออกคือความเมตตาของพระองค์ต่อทุกคน หันความสนใจจากเรื่องราวต่างๆและความกังวลใจทั้งสิ้น ปล่อยวางความคิดเพื่อใจจะได้เป็นอิสระ รับรู้ถึงการประทับอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ผู้ทรงตรัสว่า อย่ากลัวเลย เราอยู่กับลูกเสมอ มัทธิวบทที่สิบแปด ข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าท่านสองคนในโลกนี้ พร้อมใจกันอ้อนวอนขอสิ่งหนึ่งสิ่งใด พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จะประทานให้ เพราะว่าที่ใดมีสองหรือสามคนชุมนุมกัน ในนามของเรา เราอยู่ที่นั่นในหมู่พวกเขา ถามตัวเองว่า มีข้อตั้งใจอะไรเป็นพิเศษบ้างไหม ที่ชักนำเราให้มาสวดภาวนาในวันนี้ หรือเรามาสวดเพราะความเคยชินเท่านั้น ระหว่างการสวดภาวนา หรือเมื่อสวดภาวนาจบแล้ว เราเคยสังเกตบ้างไหมว่า ความรู้สึกของเราเปลี่ยนไป เราเคยสัมผัสถึงการประทับอยู่ของพระองค์บ้างไหม ข้าแต่พระเยซูเจ้า โปรดช่วยลูกให้รู้และกล้าที่จะนำความปรารถนาของลูกมาถวายแด่พระองค์ ขอให้ลูกเชื่อและไว้ใจในความรักของพระองค์ และพร้อมเสมอที่จะให้พระองค์แปรเปลี่ยนความปรารถนาของลูก ให้เป็นความปรารถนาของพระองค์ ข้าแต่พระแม่มารีพระมารดาของลูก โปรดวิงวอนเพื่อลูกให้มีความหวังและมีกำลัง ที่จะรอคอยด้วยความเชื่อและความไว้ใจ ตามแบบอย่างของพระแม่ อาเมน